สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เกิดเป็นแพรวพราวเฮ็ดหยังก็ผิด ล่าสุดนะครับไปทำหน้าใหม่ที่เกาหลี สวยขนาดนี้ยังมีคนมาแซะ จะแซะก็ทำไมล่ะหนู ไปแซะก็ทำไม ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าโรงพยาบาลศัลยกรรม แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าเอองัดงัดทุบทุบโปกปากโปกปากโปกปากอะไรอย่างนี้เหมือนที่คนอื่นก็ทำกันอ่ะ บางคนโหดกว่านี้อีกนะฮะ โหดมากๆ แต่เพื่อความสวยไง ทุกอย่างลงตัวปุ๊บ อ่า เริ่มโอเค คุณจะมาคิดว่าให้แพรวพราวเนี่ยเดินออกมาจากโรงพยาบาลแล้วหน้าเป๊ะ เหมือนที่ใจคุณเองคิดอ่ะ เฮ้ยมันดูแบบ ไม่มีเหตุผลไปเปล่าวะ เหตุผลคือการที่เขาไปทำหน้าเนี่ย มันก็คือการมีอุปกรณ์ข้างในหรือมีตัวช่วยอะไรต่างๆ ที่ทำให้เขาเนี่ยหน้าดีกว่าเดิม หน้าเด็กกว่าเดิม พื้นฐานของแพรวเนี่ยเขาก็แจ้งมานะครับว่าเออหน้าดีอยู่แล้ว แต่แค่ไปเพิ่มเสริมเติมแต่งให้มันดูไบรท์ขึ้น ดูสาวขึ้น ดูสวยขึ้นนะครับ มันก็ต้องมีการแบบเติมนิดเติมหน่อยบ้างแหละนะครับ แล้วไอ้ที่มันบวมอ่ะมันก็เกิดจากการบวมของการศัลยกรรม การทำศัลยกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้ามันเป็นเฉพาะจุดตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะบวม มันจะมีอาการเหมือนกับว่าเอ่อเห็นเห็นเพื่อนแอดเล่าให้ฟังอ่ะ บางคนก็เมาเลยนะ บางคนเมา บางคนแบบหลับสนิท บางคนก็พูดไม่ได้เลย เออ แต่ออกมาดีขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมปะ ชื่นชมคุณหมอ ชื่นชมที่แพรวๆเนี่ย เขาไม่ทำให้แฟนคลับเขาผิดหวังนะครับ เนี่ยเขาเรียกเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าเลือกหมอถูก เขาเรียกว่าเลือกหมอถูก ไม่ใช่ไปหมอกระเป๋า ไม่ใช่ไปฉีดอะไรที่มันแบบโนเนมนะฮะ อันนี้เขามีคลาส ดูมีคลาส ดูมี high-end ดูแบบเอ่อมีระดับนะฮะ หน้าเลยออกมาสวยแบบมีระดับไง โอ้ เข้าใจยากกันจริงๆเลย คือแต่ละคนบอกไม่สวยหน้าแหลมเหมือนเอ่อคนอื่นนะครับ ใครวะคนอื่น เหมือนนักร้องคนนั้นบ้างคนนี้บ้างขุดภาพเก่าๆ เอามุมต่างๆ แต่งภาพให้ดูหมองแล้วเอามาลงเพจหรือว่าเฟซตัวเองเพื่อหารายได้จากยอดเมนและยอดวิว ได้อานิสงส์จากแพรวๆล้วนๆเนี่ยแหละนะคนไม่ชอบทำอะไรก็ผิด เฮงๆปังๆเด้อแพรวๆคือมึงไม่ชอบเขา แล้วมึงก็ไปว่าเขาไม่สวย เขาทำหน้าใหม่มึงก็บอกว่าหน้าเก่าดีกว่า สุดท้ายมึงก็เล่นข่าวเขาเอาข่าวเข้ามาทำให้เสียเสียหายหาย เพื่อคนบางกลุ่มที่ไม่รู้เข้ามาอ่าน แล้วเสือกโง่เชื่อทำให้เพจมึงอะปัง ปัญญาอ่อนหรือเปล่าครับ อ่ะคุณลองคิดตามผมนะ คือไม่มีวิธีหากินแบบอื่นแล้วเหรอ วิธีที่หากินแบบอื่นคือคุณไม่ไปยุ่งกับเขาเลยอะ แล้วคุณก็ทำอาชีพของคุณให้มันให้มันดีไม่ต้องเลิศหรูไม่ต้องดีงามอะไรมากมายขอให้คุณมีงานทำแล้วมีมีมีเงินเข้ากระเป๋ามีเงินใช้ได้ประมาณนี้นะครับเอออันนี้โอเคกว่า นะส่วนสำหรับแอดดิวเนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เพราะแอดบอกเลยว่าแอดไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนแต่ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่พูดถึงศิลปิน ในข้อดีของเขาในส่วนของเขาเพราะช่องของเรามันเป็น บ้านวิเคราะห์ช่องวิเคราะห์ อาจจะมีข่าวต่างๆมาให้วิเคราะห์มาพูดมันก็เป็นเจตนาหรือเจตจำนงที่ดีในการที่เราจะเคารพในความคิดของ มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็รวมถึงศิลปินนะครับ เราไม่เคยว่าศิลปินครับไม่เคยใส่ร้ายเรามีแต่อยากให้เป็นอย่างนี้นะอยากให้ทำแบบนี้นะ นะครับ เราส่งเสริมศิลปินทุกคนครับน้องใหม่เข้ามาแสงทองเราก็ส่งเสริมทุกคนคือมีคุณค่าในตัวเองเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ไปสักระยะสักพักหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเจอบททดสอบอะไรที่ทำให้เขาเรียกกันว่าอะไรนะท้าทายใช่ไหมครับท้าทายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในวงการบันเทิงประเทศไทย มันได้เห็นอะไรใหม่ๆแน่นอนเพราะปีใหม่เดี๋ยวก็มีหน้าใหม่เดี๋ยวก็มีการเปิดรับสมัครเดี๋ยวก็มีสมัครร้องเพลงหรือจะแสดงโชว์อะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวมันมีแน่นอนนะครับ แล้วคุณไม่ต้องมาประมาณว่าเกิดเป็นแพรวๆเนี่ยคือแบบทำอะไรก็ผิดที่ผิดเนี่ยคือคนไม่ดีไปพิพากษาเขา คนดีๆเขาจะไม่พิพากษาใครไม่ตัดสินใครคนดีๆเขาจะ support ช่วยเหลือ แล้วอีกเรื่องหนึ่งไปทำการศึกษาข้อมูลมาให้ดีก่อนก่อนที่จะพูดถึงใคร ก่อนที่จะไปด่าเขา นะครับ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับการที่มาว่าแพรวๆไม่สวยคือมันไม่สมเหตุสมผลไงคนศัลยกรรมเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเนี้ยเวลาออกมาจากโรงพยาบาลนะเนาะแต่พอสักพักนึงเดี๋ยวหน้ามันจะเข้ารูปเข้ารูปแล้วก็กลายเป็นสวย และสวยกว่าเดิมด้วย ไปดู นกพงศกร เดี๋ยวนี้เป็นไงหล่อกว่าเดิมไหม หล่อกว่าเดิม มันจะมีช่วงหนึ่งที่นกอ่ะหน้าบวมพอเขาหายบวมปุ๊บเออทำไมหล่อก็เนี่ยแหละคือความมหัศจรรย์ของการทำศัลยกรรมในประเทศเกาหลี ไม่แปลกใจทำไมประเทศไทยคนไทยถึงไม่ทำสถาบันในไทยแต่กลับไปใช้บริการของเกาหลี เอาคุณคิดดูแล้วกัน นะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องจัดสรรเวลาเขาวิเคราะห์จัดสรรไว้ทุกอย่างแล้วนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก เกิดเป็นแพรวพราวเนี่ยมันก็คือคนน่ะแหละมันก็คือมีผิดพลาดกันได้มีล้มเหลวกันได้มีขึ้นก็ต้องมีลงมีล้มก็ต้องมีลุกนะครับเราไม่ซ้ำเติมใครเนาะเออเราไม่ต้องมาสงสัยบอก ไม่สวยหน้าเหมือนคนนู้นคนนี้เหมือนนักร้องคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาภาพแต่งที่มันดูบวมเนี่ยนะเอาภาพแต่งเนี่ยไปทำ Photoshop ให้มันน่าเกลียดกว่าเดิมให้มันบวมกว่าเดิม เนี่ยคนมันตลกนะ มันตลกมากเลยนะไอ้พวกที่ทำแบบเนี้ยมันทำเพื่ออะไรวะเนี่ยงง นะครับ ก็เอาข่าวสารมาฝากพี่น้องกันแหละเรื่องแบบนี้แหละว่าเวลาเช็คโซเชียลมีเดียหยิบมือถือขึ้นมาเราเลื่อนไปเจอรูปแพรวๆบางรูปอาจจะบวมมากหรืออาจจะไม่สวยเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดจากเทคโนโลยีสมัยเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ หรือสิ่งต่างๆที่มันเข้ามามีบทบาทในสังคมไทยอ่ะบอกเลยว่าคุณต้องแยกแยะให้ออกแยกแยะให้ดีนะอย่าตกเป็นเป็นเหยื่อของพวกมันนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดูคนดูให้ดีๆดูช่องจริงดูช่องสดนะครับหรือจะฟังจากช่องแอดก็ได้นะเพราะว่าเราพูดความจริงเราเป็นคนตรงๆครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันสรุปไม่ง่ายครับแพรวพราวคือไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครจะว่าเธออย่างไรวิเคราะห์เธอแบบไหนเอาเธอไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องมาสนใจครับเพราะว่าเราคือเวอร์ชั่นเดียวของตัวเรานะครับเธอก็คือแพรวพราวแพรวพราวยังไงก็คือแพรวพราวนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ